ซ้อมรับมือภัยพิบัติช้างกู้ภัยกว่า สามสิบ เจือก ผนึกกำลังกู้ชีพสัตว์จากน้ำป่าเชียงใหม่ ที่บริเวณบ้านช้างตระกูลแสน ดูช้างดูดอย อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ครับ ติดกับลำน้ำแม่แตง มีการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การช่วยเหลือสัตว์ในสถานการณ์น้ำเชี่ยวและน้ำท่วม การฝึกอบรมเตื้อนี้ครับ มีอาสากู้ภัยจากหลายๆพื้นที่เข้าร่วมกว่า สามสิบ คน ช้างแหมสี่เจือก โดยมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติเพื่อเสริมทักษะด้านการอพยพสัตว์เลี้ยง ทั้งสุนัข แมว ไก่ หมู วัว และก็แพะ ให้สามารถเคลื่อนได้ได้อย่างปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยได้รับความร่วมมือจากทีมสัตวแพทย์ มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม พร้อมนำนวัตกรรมการใช้ช้างหรือว่ากู้ภัยตัวโตมาเป็นพาหนะในการลำเลียงสัตว์ออกจากพื้นที่เสี่ยง ผ่านกระแสน้ำเชี่ยว โดยใช้เทคนิคกู้ภัยทางเชือกประกอบกับอุปกรณ์เฉพาะทาง เช่นกรงกล่อง เชือกนิรภัย การฝึกภาคสนาม ปาว่าช้างสามารถตอบสนองคำสั่งจากทีมกู้ภัยได้ดี เมื่อมีอาการตื่นตระหนก และสามารถลำเลียงสัตว์เลี้ยงที่มีบรรทุกไว้บนหลังได้ เดินลุยน้ำที่ไหลเชี่ยว และบรรทุก บนแพไม้ไผ่ ฮือจางลากข้ามลำน้ำแม่แตงเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ถือว่าเป็นต้นแบบของการใช้สัตว์ร่วมในการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงในภาวะวิกฤตอย่างเป็นระบบ พระครูออสพระนักบุญวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าปัจจุบันได้มีการจัดตั้งหน่วยวัดกู้ภัยตัวโตหรือว่าหน่วยกู้ภัยช้าง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานช่วยเหลือสัตว์ในสถานการณ์วิกฤตในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีการประสานงานร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ด้านสัตวแพทย์กู้ภัยและองค์กรจิตอาสา เพื่อจัดตั้งศูนย์อพยพสัตว์ รวมถึงจัดระบบการดูแลสัตว์บาดเจ็บหรือว่าป่วยระหว่างเกิดเหตุ พร้อมทั้งเร่งขยายความร่วมมือกับเครือข่ายในระดับพื้นที่ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยพิบัติในลักษณะต่างๆได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย